สวัสดีค่ะ ชื่อเยลนะคะ เป็นจพรขวัญเงินค่ะ เรียนจบวิศวกรรมศาสตร์นะคะ ธุรกิจที่เราทำนะคะ บริษัท GPY จำกัดค่ะ เนื่องด้วยของเราอะค่ะ เป็นโรงงานผลิตขนมที่สามารถรองรับกำลังการผลิตได้มากถึง 40,000 ซองต่อวันค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อบิ๊กนะครับพัฒนาตั้งเมธากุลนะครับเป็นเจ้าของบริษัทตีเล็กฟู้ดจำกัดนะครับตัวสินค้าเนี่ยเราตั้งใจทำสิ่งดีๆให้กับลูกค้าครับโดยเฉพาะตัวซาลาเปาเนี่ยเราเลือกของวัตถุดิบดีๆมาทำให้กับลูกค้าเลยขนมจีบเราให้กับลูกค้าเนี่ยแบบคุ้มค่าแบบเต็มคำแน่นอนให้ลูกค้ารู้สึกว่าเฮ้ยลูกค้าจ่ายเงินแล้วเนี่ยรู้สึกคุ้มค่าในการจ่ายได้รับของอร่อยอร่อยคุณภาพดีๆจากของบริษัทเรา
สินค้าหลักของเรานะคะ ฟองฟู่ฟองเต้าหู้ทอดกรอบ มีอยู่วันหนึ่งค่ะ เราทำงานกันดึก อยู่ดีๆเพื่อนก็เอาขนมมาให้ทาน ทานแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยอร่อยมากเลย ก็เลยได้ถามว่าอันนี้คืออะไร เพื่อนก็เลยบอกว่าเนี่ยอาม่าซื้อมาฝาก เราก็กินกินกิน คือพอกินแล้วมันรู้สึกว่ามันอร่อยอ่ะ มันเป็นอะไรที่เราไม่เคยกินมาก่อน เราก็มีเพื่อนอีกคนนึง partner เยจะเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆอะไรเงี้ยเขาเป็นคนไม่ค่อยกินของทอด ไม่กินของมันเลย แต่ว่าอันนั้นอ่ะเขากินจนหมด
ธุรกิจตรงนี้ครับเริ่มทำตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยนะครับปี 2 อยากจะมีอาชีพสักอย่างหนึ่งที่บ้านเตี่ยเขาเป็นคนทำซาลาเปาค้าขายมานานร่วม 40 ปีแล้วผมมีหน้าที่กลับจากโรงเรียนมาเนี่ยมาช่วยเตี่ยเขาตั้งแต่สมัยเด็กๆด้วยความที่ตัวซาลาเปาเนี่ยคือมันเป็นส่วนที่ผมทำง่ายไงแค่หยิบใส่ถุงเท่านั้นเองลูกค้าก็ถามว่าเนี่ยซาลาเปาแบบนี้หาซื้อกินได้ที่ไหนบ้างพูดหลายๆคนนะมันก็ปลูกฝังเรามาตั้งแต่เด็กเมื่อโตขึ้นเราอยากจะทำให้มันได้เลยเมื่อเข้ามหาวิทยาลัยก็เอาตรงนี้ครับมาขยายที่มหาวิทยาลัยโดยที่ผมเริ่มจากโรงอาหารใหญ่ของมหิดล
ค่ะสำหรับจุดเด่นของบริษัทและธุรกิจของเรานะคะ มีมาตรฐานครบทุกอย่างค่ะ มีทั้งอย. GHP HACCP แล้วก็ฮาลาลค่ะ แล้วก็เรายังมีถึง USFDA สามารถส่งออกประเทศอเมริกาได้ด้วยนะคะกำลังการผลิตของเราอะค่ะ สามารถรองรับความต้องการของลูกค้าได้ค่อนข้างมาก และที่สำคัญโรงงานเราอะค่ะ มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับสินค้าทอดกรอบอบกรอบทุกชนิดค่ะ มากกว่านั้นอีก part หนึ่งค่ะ ต้องบอกว่าที่เยลเนี่ยเติบโตขึ้นมาจาก 10 ซองจนถึง 4,000 ซองต่อวันนะคะ บริษัทของเราค่อนข้างเชี่ยวชาญทางด้านการทำตลาดออนไลน์ค่อนข้างมากค่ะ
ก็จุดเด่นของบริษัทของเรานะครับด้วยนโยบายที่ผมวางให้กับพนักงานทุกคนในองค์กรทราบดีว่าเราจะตั้งใจมอบสินค้าที่เปี่ยมด้วยคุณภาพนะครับแล้วก็การบริการที่เราตั้งใจให้กับลูกค้าทุกคนนะครับผมจุดเด่นของตัวสินค้านะครับก็คือตัวซาลาเปาของเราเนี่ยเนื้อแป้งที่อร่อยนะครับแล้วก็ตัวแป้งที่นุ่มนานนะครับแล้วก็โดยเฉพาะของตัวไส้เนี่ยของเราจะเป็นหอมของพริกไทยนะครับแล้วก็ถึงเครื่องจริงๆอีกเรื่องนึงครับก็คือเป็นเรื่องของความคุ้มค่าที่เราตั้งใจที่จะมอบความคุ้มค่าให้ลูกค้าได้จริงๆในช่วงนี้ครับคือเราก็มีแผนในการส่งออกก็คือ CLMV ในประเทศเพื่อนบ้านนะครับผม
ก็สิ่งที่อยากได้รับความช่วยเหลือเพิ่มเติมจาก Exim นะคะ อย่างที่บอกเลยว่าโตจากออนไลน์มากำลังจะก้าวเข้าไปออฟไลน์ แล้วก็ตอนนี้โรงงานยังมีมาตรฐานครบหมดทุกอย่างแล้วส่งออกได้แบบพร้อมแล้วค่ะ ก็เลยอยากฝากทาง Exim อะค่ะ ช่วย matching หรือว่าช่วยพาธุรกิจเล็กๆของเราค่ะ ไปเจอกับกลุ่มลูกค้าหรือคนที่เขาต้องการสินค้าชนิดนี้อะค่ะ ให้ได้มากขึ้น แล้วก็อนาคตอาจจะมีการปรึกษาในด้านของเงินทุนในการลงทุนอุปกรณ์ต่างๆค่ะ
ในส่วนของ EXIM Bank นะครับที่ให้ความสำคัญกับคนตัวเล็กนะครับจริงๆผมมองว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับบริษัท SME เนี่ยหลายๆบริษัทนะครับยังขาดตรงเนี้ยในส่วนของคำให้คำปรึกษาส่วนของเงินทุนต่างๆนะครับเป็นสิ่งที่ดีมากๆที่ทาง EXIM Bank ได้จัดโครงการแบบนี้ขึ้นมานะครับเราเชื่อว่าหลายๆบริษัทหลายๆธุรกิจ SME เนี่ยต้องการความช่วยเหลือมากๆผมมองว่าในส่วนของเนี้ยจะเป็นแรงขับเคลื่อนให้กับประเทศชาติได้เป็นอย่างดี
สิ่งที่อยากฝากกับคนที่ทำธุรกิจหรือเพิ่งเริ่มนะคะอยากจะบอกว่าสู้ๆแล้วก็โฟกัสกับสิ่งที่เราทำแล้วก็รักในสิ่งที่เราทำจริงๆและที่สำคัญต้องซื่อสัตย์กับลูกค้าอย่างเช่นของเยลขายอาหารใช่ไหมคะเยลก็ต้องซื่อสัตย์กับลูกค้าต้นทุนจะเพิ่มขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยเราต้องคุมคุณภาพหรือว่าทำให้มาตรฐานเราอะคงที่และดีที่สุดให้ได้
ในยุคปัจจุบันเนี่ยเรามีเครื่องมือเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็น Line Shopee Lazada ต่างๆเรียกว่าช่องทางการขายเยอะแล้วกันนะฮะเราไม่จำเป็นเลยที่อาจจะต้องลงทุนก่อนเราใช้ตัวเราเองให้เป็นประโยชน์นะครับเรามีมือถือเครื่องเดียวเห็นไหมฮะทุกวันนี้ก็สามารถหาเงินได้แล้วนะครับตรงนี้ก็อยากฝากถึงคนที่อยากจะทำธุรกิจเราลองทำก่อนเราจะได้เห็นภาพเมื่อเราเห็นภาพมากขึ้นเราจะต่อยอดได้แบบชัดเจนและแข็งแรงมากยิ่งขึ้น